ชวนมาทำความรู้จัก SEI หุ้นน้องใหม่ตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์ เตรียมเข้าตลาดหุ้น 24 กันยายนนี้ค่ะ หากพูดถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจเมกะเทรนด์ที่สามารถสร้างการเติบโตมาได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศไทยเราที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ แถมยังมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จึงทำให้ธุรกิจกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ค่ะ TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจเลยจะพาพี่ๆนักลงทุน มาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์ ซึ่งกำลังจะเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นั่นก็คือบริษัท SEI Medical จำกัดมหาชนหรือว่า SEI ผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีประสบการณ์มายาวนานมากกว่า 30 ปีแล้วค่ะ นอกจากจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้ว SEI เขายังจำหน่ายวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์และก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์อื่นๆ ตลอดจนให้บริการติดตั้ง ซ่อมบำรุง แล้วก็ให้บริการหลังการขายใน 5 กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทุกช่วงเวลาของชีวิต ซึ่งก็ประกอบไปด้วยกลุ่มสินค้าสำหรับผู้ป่วยทารกแรกเกิด กลุ่มสินค้าด้านกล้องส่องตรวจ กลุ่มสินค้าด้านการผ่าตัด กลุ่มสินค้าอุปกรณ์และเครื่องมือวิทยาศาสตร์ แล้วก็กลุ่มสินค้าทางด้านความงามอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ SEI ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปจองซื้อหุ้น IPO จำนวน 50 ล้านหุ้น คิดเป็น 29.41% ของจำนวนหุ้นสามัญทั้งหมดที่ออกและจำหน่ายได้แล้วของบริษัท มีมูลค่าที่ตราไว้อยู่ที่ 50 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ที่ราคาหุ้นละ 3 บาท 10 สตางค์ คิดเป็นอัตราส่วนต่อกำไรสุทธิหรือว่า PE เท่ากับ 19.64 เท่า มูลค่าการเสนอขายในครั้งนี้ค่ะ รวมกันประมาณ 155 ล้านบาท โดยมีกำหนดจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในหมวดอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคในวันที่ 24 กันยายนนี้ค่ะ โดยหลังจากการระดมทุนในครั้งนี้ค่ะ ทางบริษัทมีแผนที่จะนำเงินที่ได้จำนวน 155 ล้านบาท ไปใช้สำหรับการขยายแล้วก็ต่อยอดธุรกิจ อย่างเช่นการสั่งซื้อเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงนำไปใช้ในโครงการร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นๆ ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์ อย่างเช่นคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเฉพาะทาง เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพแล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หากไปสำรวจดูผลประกอบการย้อนหลังของ SEI ในปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะ พบว่าบริษัทเขามีรายได้รวมกันอยู่ที่ 394 ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสุทธิ 21 ล้านบาท ขณะที่งวดล่าสุดช่วงครึ่งปีแรกของปี 2567 นี้ค่ะ SEI มีรายได้รวมกันอยู่ที่ 201 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิแล้วมากกว่า 19 ล้านบาท ส่วนแนวโน้มผลการดำเนินงานในอนาคตก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จากฐานลูกค้าที่มีการกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยปัจจุบันนี้ SEI ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเครื่องมือทางการแพทย์และก็วิทยาศาสตร์ ภายใต้ตราสินค้าของผู้ผลิตทั้งหมด 18 รายจาก 11 ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ